สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ สมาชิกบิสคลับของเราอีกท่านหนึ่งสมาชิกคุณภาพนะคะ น้องบุ๋มนะคะ วันนี้เรามาแนะนำว่าสินค้าของน้องบุ๋มมีอะไร และคุณภาพดียังไง เดี๋ยวมาฟังกันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะบุ๋มนะคะบุ๋มก็เป็นเจ้าของร้านนอนอน้ำอ้อยสด100%นะคะ สินค้าบุ๋มดียังไงก็คือว่าอ้อยเนี่ยจะเป็นอ้อยสุพรรณบุรี50นะคะพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์คั้นน้ำสดโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปลูกเองคั้นเองรีดเองขายเองค่ะคั้นสด100%ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าสมมุติว่าสมาชิกอยากสนใจหรือว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ก็คือว่าสั่งผ่านเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะหรือว่าเบอร์
เบอร์บอกเบอร์เลยค่ะ
ค่ะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ 084-261-9189 ค่ะ ยังรับจัดเลี้ยงแล้วก็ลงทานด้วยนะคะสำหรับร้านค้าทั่วไปบุ๋มมีราคาส่งพิเศษให้ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สมาชิกบิสคลับของเรามาออกร้านอยู่ที่ขอนแก่นฮอลล์ชั้น 5 นะคะ วันที่ 26 27 แล้วก็ 28 นะคะ สนใจมากินน้ำอ้อยเย็นๆได้ที่นี่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ